ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณนะคะคุณพี่สมคิดนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าขาผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆคุณลูกค้าขาราคานะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละนะคะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ390 บาท ราคาผืนละ390 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ จะมีลายเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายใหญ่มี2ลายคุณลูกค้าขาเป็นลายโบราณลายคลาสสิกคุณลูกค้าขาลายโบราณลายคลาสสิกคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ390 บาท วันนี้นะคะ คุณพี่สมคิดนะคะ สั่งซื้อ2ผืนเลยขอบพระคุณคุณพี่สมคิดมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะผ้าถุงที่นุ่มสวมใส่อยู่รวมไปถึงสบายค่ะ นุ่มใช้นะคะ เลือกใช้นะคะ เป็นผ้าผืนนี้คุณลูกค้าคะผ้าซิ่นตีนแดง ผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าขาทอเครื่องสวยๆนะคะ ลายเล็กแบบนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ที่เป็นแบบเนื้อเรียบๆแบบนี้ หรือว่าคุณลูกค้าชอบที่เป็นแบบว่าเป็นลายล่องแบบนี้คุณลูกค้าขาขออนุญาตเรียกเป็นลายล่องเนาะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้2เฉดนี้เลือกได้2แบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเลือกได้ อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นลายล่องเล็กนะคะ คุณลูกค้าขาอันนี้จะเป็นลายล่องใหญ่ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะทั้ง2ผืนนะคะ วันนี้คุณพี่สั่งซื้อ2ผืนเลยเนาะขอบพระคุณคุณพี่สมคิดมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณพี่สมคิดอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผ้าถุงที่นุ่มเลือกตัดนะคะ นุ่มเลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาแบบนี้เราไม่เห็นขาด้านในคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ มีสบายสวยๆนะคะ แถมให้ฟรีด้วยคุณลูกค้าขาวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง990 บาท 990 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย แต่ขอบอกก่อนว่าเป็นเนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เป็นเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดง่ายมากๆคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าขาสามารถนะคะนำไป mix and match ใส่กับเสื้อได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีขาว เสื้อสีครีม เสื้อสีน้ำตาล เสื้อสีแดง คุณลูกค้าขาใส่ได้เลย รวมไปถึงสีเหลืองก็ใส่ได้คุณลูกค้าขารวมไปถึงสีเหลืองก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อผ้าแล้วสั่งตัดนะคะ ผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ ทางร้านขออนุญาตนะคะ แถมสบายผืนนี้ไปให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาสำหรับนะคะคอลเลกชันนี้ละกันคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายนะคะ ทอเครื่องเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งตัดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย รวมไปถึงวันนี้เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เนาะอยากแบบว่ามีชุดไทยสวยๆนะคะ ได้สวมใส่นะคะ เข้าวัดทำบุญคุณลูกค้าขาในช่วงเข้าพรรษานี้ ไปจนถึงนะคะ ตลอดเดือนนะคะ คุณลูกค้าคะจนไปถึงนะคะ ช่วงบุญกฐินคุณลูกค้าขานุ่มอยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้สวมใส่ผ้าถุงสวยๆที่ทางร้านของเรานะคะ ออกแบบดีไซน์ในครั้งนี้นะคะ ให้พี่ๆได้สวมใส่ในปี 2567 นี้คุณลูกค้าขากับผ้าซิ่นตีนแดงคอลเลกชันนี้เลยคุณลูกค้าขา990 บาทใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาแล้ววันนี้ 30 ท่านแรก 30 ท่านแรกที่โอนมัดจำ500 บาท คุณลูกค้าจะได้รับเข็มกลัดสวยๆแต่จะคละแบบให้มีหลายแบบมากๆนะคะ ใส่กล่องของขวัญน่ารักน่ารักแบบนี้ตั้งใจแถมไว้ให้ 30 ท่านเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาให้เฉพาะพี่ๆนะคะทั้ง 30 ท่านนะคะ ถ้าหมดแล้วก็จะแจ้งนะคะว่าครบแล้วนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ จะมีกล่องน่ารักแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาใส่ไปให้นะ จะใส่เข็มกลัดน่ารักน่ารักแบบนี้แถมเข้าไปให้นะคะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดไทยสวยๆแล้วนะคะ ก็มีของขวัญของฝากนะคะ เป็นเข็มกลัดน่ารักน่ารักนะคะ ที่ทางร้านนะคะ ตั้งใจนะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากให้กับพี่ๆนะคะ ในช่วงเทศกาลงานบุญนี้ด้วยคุณลูกค้าขาอยากให้ได้สวมใส่ชุดไทยคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ ที่จัดทำขึ้นมาใหม่ล่าสุดของร้านแม่มะลิผ้าไทย อยากให้พี่ๆนะคะ ได้ลองดูนะคะว่าผ้าฝ้ายนะคะ สวยๆแบบนี้ใส่ออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนคุณลูกค้าขาแต่เบื้องต้นให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ หรือว่าจะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเลือกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกผ้าในการตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นลายเล็กแบบนี้นะ รวมไปถึงคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ลายนะคะลายใหญ่นะคะ คุณลูกค้าขาขอเรียกว่าเป็นลายเล็กลายใหญ่แล้วกันเนาะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าขาผืนละ 390 บาท คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้นะคะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญมากไปกว่านั้น คุณลูกค้าขาผ้าถุงรุ่นนี้นุ่มต่อตรงให้เรียบร้อยนะคะ นุ่มเย็บตรงให้เรียบร้อยเย็บตรงคืออะไร เย็บตรงคือนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปใส่ได้เลยนำไปใส่ได้เลยเพราะว่าทางร้านนะคะ เย็บปิดแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปใส่ได้เลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ไปใส่แบบคลาสสิกสบายๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็ใส่สายรัดซิ่นใช่ไหมพอใส่สายรัดซิ่นใช่ไหมคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็พับหัวซิ่นลงมา แบบนี้ก็ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้าขาไม่ต้องไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนละ 390 บาทวันนี้นะคะ คุณพี่สมคิดนะคะ คุณลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกสั่งซื้อเข้ามา2ลายเลยลายเล็กแล้วก็ลายใหญ่เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณมากเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ คุณลูกค้าขานำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะจ๊ะหรือว่าสแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ชื่นชอบคอลเลกชันไหน ชื่นชอบแบบไหน ที่ทางร้านนะคะนำมาให้ดูให้ชม รวมไปถึงนะคะ รีวิวสินค้ามากกว่า 1,900 รีวิวกดติดตามกด Subscribe นะคะคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe นะคะคุณลูกค้าคะแล้วคุณลูกค้านะคะเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะฝากด้วยแล้วกันค่ะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะสนใจเลือกผ้านะคะให้ทางร้านตัดให้บอกได้เลยคุณลูกค้าขามีหลายราคามีหลายรูปแบบมากๆนะคะจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมอกโคนที่อยู่ทางด้านหลังนี้ราคาผืนละ690 บาทแต่ถ้าเป็นผ้าซิ่นตีนแดงที่มัดหมี่สอดดิ้นทองนะคะที่เป็นงาน handmade ทอมือจะราคาผืนละ990 บาทยังไม่ได้ตัดเย็บนะถ้าเป็นรุ่นนี้คุณลูกค้าขาจะเป็นคนละรุ่นนะคะรุ่นนี้จะเป็นผ้าทอเครื่องผ้าฝ้ายหางกระรอกผ้าฝ้ายหางกระรอกทอเครื่องเป็นทอตีนซิ่นสีแดงแบบนี้คุณลูกค้าขาแต่ถ้ารุ่นนี้จะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่สอดดิ้นทองนะคะคุณลูกค้าขาทอมือ2ตะกอรุ่นนี้สวยพรีเมียมมากๆราคาผืนละ990 บาทยังไม่ได้ตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าต้องนำไปตัดเองนะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบสนใจแบบที่นุ่มใส่แบบนี้ก็ได้นะคะคุณลูกค้าขาใส่แบบนี้ก็พอใช่ไหมคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ990 บาทคุณลูกค้าจะได้ผ้าถุงพร้อมสบายสวยๆไปเลยค่ะรวมไปถึง30ท่านแรกคุณลูกค้าจะได้รับเข็มกลัดเพิ่มเติมไปให้อีก1ชิ้นเลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวไม่บวกเพิ่มนะคะ สถานจังหวัดท่องเที่ยวไม่บวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพรีเมียมที่เตรียมมอบไว้ให้คนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคลิปนี้ EP นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่สมคิดนะคะคุณลูกค้านะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามา2ผืนแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะชื่นชมชื่นชอบนะคะลายเล็กลายใหญ่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยหรือว่าจะรับทั้ง2ผืนเหมือนคุณพี่สมคิดคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะชื่นชอบนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาที่ไอเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยนะขอบพระคุณมากๆค่ะ